สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกเช่นเคยกับทีมงานช่างพงนะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับผม มาดูเสาเข็มเรา เนี่ยที่เราขยุมลงไป ที่เห็นนี่คือเสาเข็มหกเมตรนะครับผมแต่เป็นเสาเข็มสามเมตรต่อสามเมตร เราจะมาดูว่าวิธีการต่อเป็นยังไงเนี่ยจากที่ผมผมก็เอาอันนี้เป็นเคสแรกแล้วกันแต่ทำมาเยอะแล้ว นี่คือการต่อ ของเรานะครับ เห็นนะ มันเป็นสองต้นต่อสามต่อสามเราจะใช้ไม้ยูคาขนาด สามนิ้วยาวสี่เมตรนะ เสียบ มันจะแน่นนี่มันก็จะโยกนิดๆหน่อยอย่างเงี้ยแต่มันจะไม่ล้มสังเกตดูเราตั้งไว้ อย่างหลังบ้านอย่างเงี้ยมันจะเข้าเลี้ยวไม่ได้เพราะมันแคบๆแล้วเราจะไปดูเสาเข็มกัน ไป นี่คือไม้ที่เราใช้ต่อนะครับ สำหรับแคบขี้แคบๆนะผมจะให้ดูนะ นี่คือไม้ยูคาที่เราใช้ต่อความยาวสี่เมตรนะครับผม ขนาดก็จะพอดีกับรูนะ นี่ฝนท่านฝนตกด้วย เนี่ยแหละเราจะใช้ สองต้นนะครับ สองต้นต่อกันแต่ทางนึงเนี่ย เราจะเอาทางรูเล็กลง ลงไปในดินน่ะ มันจะเป็นประมาณนี้ฝั่งเนี้ยเราจะเอาลงดินไว้ต้นนึงแล้วเราก็จะเอา คือเราหงายทางใหญ่ขึ้นแล้วก็จะเอาไม้ตัวเนี้ยเสียบ ก็ขนาดมันก็น่าพอดีกับรูดูดูขนาดนะ เนี่ยครับ สำหรับที่แคบๆแบบนี้ก็ก็จะสามารถใช้เคสนี้ได้ครับผมคือ ทำไปเยอะแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสได้ถ่ายสักทีว่าว่า ว่ามันมันใช้ได้ ครับผมสำหรับคนที่อยากได้เข็มยาวนะผมบอกให้ แต่มันไม่มีเข็มยาวหรือว่าพื้นที่มันจำกัดอย่างเงี้ย จะใช้เคสอันนี้สามารถต่อได้ถึงเจ็ดเมตรถึงแปดเมตรนะครับ อย่างเคสนี้เราเจาะนำกันอยู่ที่ สามเมตรถ้าถามว่าทำไมผมถึงต้องเจาะถึงสามเมตรนะ ท่อนท่อนแรกต้องลงต่ำครับไม่งั้นมันจะตั้งไม่ได้ ครับผมแต่จริงๆถ้าเป็นท่อนเดียวเราจะเจาะนำอยู่ที่ประมาณสัก เมตรห้าสิบถึงสองเมตรรู้สึกตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านแสนมณีนะครับผมจำไม่ผิด ลูกค้าแล้ว ทำ ต่อต่อเติมหลังบ้านนะครับแต่ตรงเนี้ยมันเข็มยาวมันเข้าได้จริงๆแต่มัน แต่มันไม่มีเข็มยาวไงก็เลยต้องใช้แบบนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต อัปเดตให้ดูอีกนะครับ วันหลังว่ามันเป็นยังไงบ้างครับผมสวัสดีครับ